Crypto Top 10 สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารในโลกของคริปโตกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็เหรียญพี่ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นตัว Bitcoin นะครับ Ethereum หรือ Solana ก็ไม่ได้บวกนะครับแต่ว่าจะเป็นบวกเฉพาะเจ้าพวกเหรียญมีมเนาะหรือเฉพาะในส่วนของตัว PEPE แล้วก็ Floki นะครับถึงแม้ว่าเขาจะบวกกันขึ้นไป 5% 7% แล้วแต่ก็มีการลดทอยลงมาบ้างนะครับโดย Bitcoin ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 60,900 นะครับอ่ะก็ถือว่าลงมาจาก 61,300 ก็ถือว่าประมาณ 1.5 ถึง 2% เนาะ แต่ที่แบบว่าพุ่งกันเป็นแหลกเป็นลานเลยก็คือว่าเจ้าเหรียญมีมนะครับที่เป็นเหรียญมีมตัวโบเดนเนาะหรือเรียกว่าตัวไบเดนก็ได้นะซึ่งเป็นเหรียญมีมที่เป็นการล้อเลียนเนาะของโจไบเดนนะครับหลังจากที่นะครับ Donald Trump ออกไปพูดถึงงานสำคัญในฟลอริดานะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเหรียญมีมอีกเหรียญมีมนึงครับที่ล้อเลียนในส่วนของตัวโจไบเดนครับที่ตอนนี้ราคาพุ่งไปถึง 25% แล้วไม่ใช่แค่ในส่วนของตัวเหรียญตัวไบเดนนะเหรียญตัวทรัมป์นะครับ Baby Trump หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Trump Wife อะไรพวกนี้ก็ขึ้นไปที่ประมาณ 50% 30% กันทุกตัวเลยนะครับเพราะอะไรครับทำไมมันถึงทำให้เหรียญมีมที่เกี่ยวกับไบเดนที่เกี่ยวกับตัว Donald Trump เนี่ยถึงได้บวกกันขนาดนั้นครับเป็นเพราะว่าการขึ้นไปพูดของประธานาธิบดีทรัมป์นี่แหละครับที่เป็นตัวจุดประกายสำคัญทำให้เหรียญเนี่ยพุ่งขึ้นไปได้ขนาดนั้น ก็เป็นเพราะว่านะครับในงานอดีตประธานาธิบดี Donald Trump เนี่ยเขากล่าวว่าไบเดนเนี่ยไม่รู้อะไรเลยด้วยซ้ำเกี่ยวกับคริปโตมันคืออะไรนะถ้าเกิดคุณชื่นชอบคริปโตงั้นคุณก็โหวตให้ทรัมป์จะดีกว่าแล้วก็อดีตประธานาธิบดี Donald Trump เขาก็ยังกล่าวต่ออีกว่าเขาเนี่ยจะหยุดเป็นปรปักษ์ต่อต้านคริปโตในสหรัฐอเมริกาและก็ยอมรับมันนะแล้วเขาก็ยังพูดต่ออีกว่าเนี่ย Donald Trump เนี่ยเขาจะประกาศนะว่าเขาจะยอมรับบริจาคเพื่อชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาด้วยสกุลเงินดิจิตอลโอ้โหก็ถือได้ว่าพอคำพูดแบบนี้ออกมาปุ๊บ กลายเป็นว่าเหรียญนี่คือแบบที่เกี่ยวกับไบเดนเกี่ยวกับทรัมป์เนี่ยคือพุ่งกันเป็นแหลกเป็นลานเลยนะครับเพราะว่า Donald Trump เนี่ยเขาก็มีเกริ่นๆออกมาแล้วเพราะเขาก็ไม่ได้คิดจะต่อต้านในส่วนของตัวคริปโตอะไรขนาดนั้นครับแต่ว่าในช่วงของการหาเสียงก็ถือว่าใส่กันไม่ยั้งเลยนะเพราะว่าต้องการคะแนนเสียงเนาะแล้วก็ภรรยาของเขานะก็ทำเกี่ยวกับ NFT นะครับแล้วก็โลกคริปโตด้วยซึ่งก่อนหน้านี้นะครับภาพของภรรยาเขาแล้วก็ภาพของ Donald Trump เนี่ยก็ขายออกไปถึงระดับแสนดอลลาร์นะคือแบบโอ้โหไวมากเนาะโดยเฉพาะในส่วนของตัว Donald Trump ซูเปอร์แมนนะครับอ่ะที่เป็น NFT ของเขาก็ขายไปหมดภายใน30นาทีเลยนะแต่พอครั้งนี้ครับพอเข้าใกล้การเลือกประธานาธิบดีก็มีความเข้มข้นเข้ามาอีกเนาะก็เลยทำให้นะเหรียญที่เกี่ยวกับ Donald Trump เนี่ยหลังจากที่ข่าวนี้มาครับก็ สังหรณ์ใจอยู่เลยครับว่าเหรียญพวกนี้มันจะต้องขึ้นแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะขึ้นขนาดนั้นนะครับโอ้โหก็ผ่านไปประมาณ2ชั่วโมงเท่านั้นแหละครับ ทวิตนี่คือเต็มไปด้วยของเหรียญมีม Donald Trump เลยนะซึ่งก็เป็นธรรมดานะเพราะว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาถือคริปโตแล้วก็คะแนนเสียงจากคนรุ่นใหม่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะถูกไหมครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นเก่าหรือคนรุ่นใหม่ตอนนี้ก็มีหลายๆคนที่เขายอมรับคริปโตเพราะฉะนั้นครับการที่เขาออกมาประกาศหรือว่าพูดแบบนี้ถ้าเกิดว่าเขาได้ขึ้นมาจริงๆจากคะแนนเสียงของคนที่เขาชื่นชอบคริปโตก็จะทำให้หลังจากนี้ Donald Trump ก็คงจะทำอะไรสักบางอย่างเกี่ยวกับนโยบายหรือว่าคำพูดที่เขาเคยให้ไว้อาจจะมีการอัดฉีดเงินเข้ามาเพราะทุกๆครั้งที่มีการเลือกตั้งก็จะต้องมีการอัดฉีดเงินเข้ามาเพื่อนับกระตุ้นในส่วนของเศรษฐกิจอยู่แล้วเพราะถ้าไม่อย่างนั้นก็คงที่จะไม่สามารถที่จะเรียกคะแนนเสียงได้เนาะถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจมันย่ำแย่เนาะไม่ว่าจะเป็น Donald Trump หรือว่าโจไบเดนเองก็ต้องมีการอัดฉีดเงินเข้ามาในส่วนของตลาดในส่วนของเศรษฐกิจอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าการหาเสียงฝั่งอเมริกาตอนนี้ก็ถือว่าเป็น2คน2ขั้วที่แบบคนละเวคนละทางเลยนะเพราะว่าตอนนี้คณะกรรมการของไบเดนนะแสดงจุดยืนเด็ดขาดพร้อมใช้สิทธิ์คัดค้านพรบคริปโตคัสโตดีนะครับของสถาบันการเงินเนาะ ซึ่งเมื่อวันที่ 8 ที่ผ่านมาเนาะคณะกรรมการรัฐบาลการบริหารของไบเดนเขาได้ออกมากล่าวว่าจะทำการโหวตคัดค้านตัว HJ RES 109 เนาะร่างกฎหมายที่เสนอโดย ผู้แทนราษฎรของสหรัฐอเมริกาซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อยกเลิก Staff Accounting นะครับหรือว่าตัว SAB 212 ของสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และก็ตลาดหลักทรัพย์หรือ SEC เนาะอ่ะก็ถือว่าอีกคนหนึ่งจะลุยในส่วนของการสนับสนุนอีกคนหนึ่งจะเป็นการ draft ก็ถือว่าคือถ้าเกิดใครชอบของฝั่ง Donald Trump เกี่ยวกับคริปโตก็คือไปฝั่งโน้นแล้วเกิดใครไม่ชอบก็อาจจะมาฝั่งไบเดนก็คือแบบทางแบบคนละขั้วกันเลยอ่ะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ขับเคี่ยวมันพอสมควรนะสำหรับวันนี้ แล้วก็คนไทยนี่ก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกเนาะโดยข้อมูลเผยล่าสุดว่าประเทศไทยนี่ถือครองคริปโตมากที่สุดเป็นอันดับที่ 12 ของโลกเนาะก็แน่นอนอยู่นะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยได้ติดตามตลาดของคริปโตมานะครับหรือว่าตามช่องของผมเองหรือว่าตาม Twitter หรือตามอะไรก็แล้วแต่นะก็เห็นว่าคนไทยเนี่ยก็มีส่วนร่วมส่วนของโลกคริปโตเยอะพอสมควรนะโดยตามข้อมูลรายงานนะผู้ถือครอง Cryptocurrency ปี 2023 เผยว่าประเทศไทยได้ก้าวเข้ามาเป็นหนึ่งในประเทศแนวหน้าที่มีการถือครองทรัพย์สินดิจิตอลเป็นส่วนมากนะโดยจัดอันดับอยู่ที่อันดับ 12 ของทั้งประเทศทั่วโลกนะอันนี้ก็เป็นการจัดอันดับจากตัว Chain Analysis เนาะก็อันดับที่ 1 เลยนะครับก็เป็นอินเดียเนาะที่มีผู้ถือครองคริปโตประมาณ 93 ล้านคนหรือ 4.55% เนาะต่อมานะครับก็เป็นสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับถืออยู่ที่ประมาณ 59 ล้านคนหรือ 4.15% เนาะและอันดับที่ 3 ก็เป็นอเมริกาเนาะที่มีถืออยู่ประมาณ 52 ล้านคนหรือคิดเป็นประมาณ 15.6% ของประชากรทั้งหมดนะและของประเทศไทยเราทำอยู่ที่อันดับ 12 นะครับโดยมีจำนวนผู้ถือครองคริปโตประมาณ 6.9 ล้านคนหรือเป็น 9.61% ของประชากรทั้งหมดนะครับอันนี้ก็สามารถดูได้ตามนี้นะว่าประเทศไหนอยู่ที่เท่าไหร่บ้างเนาะก็ถือว่าแหมคนไทยนี้ก็เข้ามาในส่วนของโลกคริปโตเยอะพอสมควรนะแต่ก็ยังไม่ได้เยอะมากเนาะคือประมาณเท่านี้เนี่ยก็แบบว่ายังไม่ได้เศษเสี้ยวหนึ่งนะของประเทศใหญ่ๆหรือว่าของคนทั้งหมดในประเทศนะคือคนยังไม่รู้จักคริปโตอีกเยอะถ้าเกิดเราดูตัวเลขตรงนี้นะเพราะว่าฝั่งอเมริกาฝั่งอินเดียฝั่งจีนนี่ก็ถือว่าเมื่อเทียบกับประชากรแล้วเนี่ย 4% อย่างเงี้ย 6% อย่างเงี้ยคือแบบน้อยมากนะครับแล้วถ้าเกิดว่าคนรู้จักคริปโตเยอะมากเหมือนรู้จักทองคำเหมือนรู้จักหุ้นอย่างเงี้ยคิดดูว่า Market Cap ของโลกคริปโตมันจะไปไกลขนาดไหนโอ้โหคิดว่าหน้า Bitcoin น่าจะไปยืนอยู่หลักแสนได้นะบางทีอาจจะไปแตะหลักล้านอันนี้ก็ไม่ทราบได้เนาะโลกของอนาคตหลังจากที่นะครับ ETF ของอเมริกาเกิดขึ้นนะครับ ETF ของฮ่องกงเกิดขึ้นแล้วก็ทางเกาหลีใต้เนี่ยก็กำลังจะมี ETF ของเขาเองทำในเดือนมิถุนาเนาะถ้าเกิดว่าเขาชนะ การเลือกตั้งแต่เขาก็ชนะแล้วครับเดี๋ยวเขาก็จะทำตามสัญญาแต่จะมาในเดือนมิถุนาจริงไหมอันนี้ก็ไม่รู้อาจจะเป็นช่วงปลายปีเนาะแต่ตอนนี้ครับร้านสะดวกซื้อในส่วนของเกาหลีใต้ก็ได้จับมือกับตัว Bithumb นะครับกระดานเทรดอันดับหนึ่งของเขาเลยนะที่ฝั่งเกาหลีใต้เนาะก็ทำการนะครับขายข้าวกล่องตรีม Bitcoin พร้อมแจกคูปอง Bitcoin ฟรีด้วยนะให้ไปลุ้นกันครับมาเปิดข้าวกล่องมาจะได้ Bitcoin คนละเท่าไหร่โอ้โหก็ถือว่าเป็นการตลาดที่ส่งเสริมในส่วนของ Bitcoin ก่อนที่จะมี Bitcoin Spot ETF ของฝั่งเกาหลีก็ถือว่าตอนนี้หลายๆประเทศเดินเครื่องนะครับพร้อมที่จะทำการ list หรือว่าโฆษณาได้เพราะเมื่อก่อนมันโฆษณาไม่ได้ถูกไหมครับก็ฝั่ง Google ก็ไม่ได้ YouTube ก็ไม่ได้Facebook ก็ไม่ได้แต่ตอนนี้มี Bitcoin Spot ETF แล้วแล้วก็สามารถที่โฆษณาได้แล้วก็เริ่มที่จะจัดเต็มกันพอสมควรแล้วนะครับก็ถือว่าหลังจากนี้ก็จะมีคนรู้จักมากขึ้นนะเพราะว่าฝั่งญี่ปุ่นเองเขาก็โฆษณาเหมือนกันถูกไหมครับฝั่งเกาหลีเองก็โฆษณาเหมือนกันแล้วนะครับคราวนี้มันเข้าถึงผู้คนมากขึ้นคนเห็นโลโก้มากขึ้นเหมือนที่เราเห็นโลโก้แบรนด์อะไรซ้ำๆมันก็จะเริ่มจำแล้วก็จะเริ่มหาข้อมูลคนที่จะไม่รู้จักก็จะได้รู้จักแล้วก็จะได้ยินข่าวของความผันผวนของ Bitcoin การเติบโตกำไรที่ได้ขาดทุนเขาก็จะเริ่มเอ๊ะมันทำได้แบบนั้นจริงหรอมันสามารถที่จะมีอิสรภาพทางด้านการเงินได้จริงหรอหรือมันแบบ มีความเสี่ยงได้แค่ไหนอ่ะประมาณนั้นก็คงที่จะกระโดดเข้ามาศึกษาเพิ่มเติมเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งนะช่องทางการประชาสัมพันธ์ที่จะทำให้คนรู้จักโลกคริปโตมากขึ้นนะครับก็ถึงตอนนั้นครับเราเป็นคนที่เข้ามาก่อนแล้วนะครับก็รอไปขายให้กับคนที่เข้ามาทีหลังเนาะเพราะว่าซื้อถูกไปขายแพงดีกว่าเข้ามาตอนที่ราคามันแพงแล้วนะครับ และมันก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้หน่วยงานกำกับดูแลหลักทรัพย์ของสหภาพยุโรปครับกำลังสำรวจการเพิ่ม Bitcoin และเปิดเผยคริปโตสู่ตลาดการลงทุน 12 ทีนะ อันนี้คือการเตรียมพร้อมครั้งใหญ่เลยนะ ก็หลายๆประเทศก็เตรียมที่จะเปิดรับในส่วนของ Bitcoin เพิ่มมากขึ้นแล้วเนาะ แล้วก็มาถึงข่าวของ Luna Classic นะครับ เพราะว่าตัวข้อเสนอการ Repeg เนี่ยมันก็ไม่ผ่านถูกไหมครับ ก็มาจากหลายๆเหตุผลหลายๆคนก็มีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันแต่ส่วนใหญ่แล้ว ก็จะคือไม่ผ่านเองเพราะว่าคะแนนห่างกันเยอะมากเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัว Terra Classic Wallet นะครับ ตอนนี้ก็ได้มีการเปลี่ยนจากเวอร์ชัน 0.01 นะครับ เป็นเวอร์ชัน 0.022 แล้วนะครับ ก็มีการปรับปรุงฟังก์ชันใหม่ๆ โดยทั่วไปเนาะ ก็มีการปรับปรุง UI แล้วก็ Explorer อะไรต่างๆ ก็ดูว่ามีระเบียบมากขึ้นเนาะ ดูใช้งานง่ายมากขึ้น แล้วก็มีการอัปเกรดด้านความปลอดภัยเข้ามาเพิ่มด้วยนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการรักษาห่วงโซ่แล้วกันเนาะ ก็ถือว่าไม่ได้เป็นการพัฒนาอะไรมากมาย แต่ก็เป็นการที่รักษาห่วงโซ่ให้มันยังสามารถทำงานได้อยู่นะครับ แล้วก็มีหนึ่งสิ่งนะครับที่เป็นประเด็นร้อนทั่วโลกคริปโตเลย เพราะว่าในส่วนของ Luna Classic นะที่ปรากฏว่าไม่มีการเคลื่อนไหวที่ปรากฏว่าไม่ได้รับการโหวตที่ปรากฏว่าไม่เคยเคลื่อนไหวอะไรเลย คือแบบไม่ได้มีส่วนร่วมกับชุมชนเลย ว่ามันเป็นเงินของใคร มันเป็นเงินที่มาจากไหนกระเป๋าเงินนี้สร้างขึ้นมาเมื่อไหร่ แล้วก็มีการขยับขยายอะไรไหมคือแบบไม่มีการแตะต้องอะไรเลย คิดว่าเป็นของ Binance หรือเปล่า เพราะจำนวนเงินมันเยอะมากนะครับ แต่สุดท้ายแล้วอันนี้ก็คือของ Bitkub นะตามที่ได้รายงานออกมา เพราะว่ามันไม่ได้มีการขยับขยายอะไรเลย เพราะว่า Validator หลายๆคนเขาก็ถามว่า เอ๊ะทำไมกระเป๋าเงินนี้ไม่เอามาเดิมพันนะ มีจุดประสงค์อะไรทำไมถึงถือว่าเฉยๆ ไม่ได้เกิดประโยชน์เนาะ แล้วก็มีข่าวลือต่างๆออกมามากมายเนาะ แต่สุดท้ายแล้วอันเนี้ย Validator เขาก็บอกว่าอันนี้เป็นของ Bitkub นะครับ ซึ่งมันก็เกิดดราม่าขึ้นเนาะว่า เอ๊ะ การที่ Validator ออกมาเปิดเผยกระเป๋าแบบนี้เนี่ย บางคนเขาก็บอกว่า เออ มาดูถูกคนไทยหรืออะไรหรือเปล่า อันนี้ก็คิดว่าเขาไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นครับ แค่เขาบอกว่า เอ้ย อันเนี้ยมันแบบอยู่เฉยๆ มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร ทำไมเอาไม่ stake ก็จะได้แบบได้รับดอกเบี้ยหรืออะไรเงี้ย ก็จะช่วยลดอุปทานหมุนเวียนที่มันอยู่ในตลาดหรือว่าอยู่ใน การแลกเปลี่ยนออกไปด้วยราคามันก็จะหายากมากขึ้นอะไรอย่างงี้นะก็ blah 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 ไปแล้วกันนะ ซึ่งผมก็ได้เข้าไปคุยแล้วก็ไปตอบว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยคนไทยเนี่ยเขาก็อยากที่จะเอาไป stake แหละหนึ่งผมให้เหตุผลไว้ 5 อย่างหลักๆหนึ่งคือนะครับ Bitkub เนี่ยเป็นกระดานเทรดของไทยเนาะมันมีฟังก์ชันภาษาไทยก็ใช้งานง่ายนะก็ไม่ได้แบบยุ่งยากเหมือน Binance Global ที่เป็นภาษาอังกฤษหลายๆคนอาจที่จะไม่ได้เก่งในเรื่องนั้นครับและ 2 คือ Bitkub ไม่มีฟังก์ชัน staking ถ้า Bitkub มีฟังก์ชัน staking เชื่อได้เลยว่าคนไทยนะก็จะเอา Luna เนี่ยไป stake แหละแล้วก็รับดอกเบี้ยเนาะแต่เนี่ยมันไม่มี แล้วก็ข้อที่ 3 คือเขาเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่ได้มีความชำนาญเกี่ยวกับการโอนย้ายถ่ายเทคริปโต ก็เลยไม่กล้าที่จะขยับขยายเงินของตัวเองออกไป เพราะว่ากลัวว่าจะโอนผิดโอนพลาดแล้วก็เงินมันก็หายไปอย่างเงี้ยอันนี้คือเหตุผลหลักที่3เนาะแล้วก็ 4 คือเหตุผลด้านของกฎหมายนะครับที่ประเทศไทยเนี่ยในส่วนของการ staking เนี่ยมันคิดดอกเบี้ยค่อนข้างที่จะยากนะครับเลย ไม่ค่อยมีเจ้าไหนในไทยที่นะครับเปิดตัวฟังก์ชัน staking นะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับ ต่อให้คนไทยนะครับย้ายไปใช้ในส่วนของ Binance Global ตอนนี้ก็ได้มีข่าวว่าอาจจะกำลังแบนตัว Binance Global ไม่ให้สามารถเข้าถึงได้ หรือว่าคนที่ไม่ได้รับอนุญาตอาจจะเป็นเจ้าอื่นอีกมากมายที่ไม่ใช่แค่ Binance Global นะครับ แล้วก็ต่อให้ตอนนี้ครับมี Binance TH หรือ Binance Thailand แล้วก็ตามนะครับ ก็ไม่ได้มีฟังก์ชัน staking ขึ้นมา ซึ่งต่อให้อยากที่จะโอนไปฝั่งของ Binance TH เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำได้ เพราะว่ามันไม่มีฟังก์ชัน staking นะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมได้กล่าวไป ซึ่ง Validator เขาก็โอเค เขาก็เข้าใจแล้วเพราะว่าโอเค เรื่องของภาษาเนี่ยมันก็อาจที่จะยุ่งยากนิดหน่อย แล้วก็ความชำนาญที่จะไม่ชำนาญเนี่ยก็อาจที่จะมีอุปสรรคบ้างนะครับ แต่นะครับการที่ถือเหรียญไว้เฉยเนี่ยก็อาจที่จะสูญเสียผลประโยชน์ไปก็จริงนะครับ คือโอเค อุปทานมันอยู่ในตลาดเยอะ 2 คือมันไม่ได้เกิดดอกเบี้ยอะไรขึ้นมาก็อาจจะเสียผลประโยชน์ณตรงนั้น แต่ก็เป็นความสบายใจของคนที่อยากจะถือไว้เฉยๆ อันนี้เราก็ไม่ว่ากันเนาะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดราม่าหรือว่าเรื่องอะไรเล็กน้อยเนาะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้คิดมากอะไรก็เป็นเพียงแค่การตั้งข้อสังเกตว่าทำไมถึงไม่เปิดฟังก์ชัน staking ให้คนได้ไป staking แล้วก็รับดอกเบี้ยก็แค่นั้นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ